มีนะครับ มีจากท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ที่แบบว่าเวลาเย็บแล้วนะครับ แบบว่าเราอยู่ในบ้านใช่ไหม เราอยู่ในบ้าน เราไม่ใส่รองเท้าอย่างนี้ เวลาเดินมาเห็นเพื่อนนั่งเย็บผ้าอยู่ เราไปสัมผัสแบบเอาร่างกายไปสัมผัสกันนิดหนึ่ง เหมือนกับโดนไฟช็อตนะครับ เหมือนกับโดนจึ๊ดติ๊ดไปอย่างนี้นะครับ วิธีแก้นะครับ มันไม่ยากเลยนะครับ แต่เราต้องไปหาแป๊บนะครับ แป๊บเก่าๆนะครับ ที่เขาไม่ใช้ก็ได้นะครับ เราเอามาทำนะครับ ผมเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งนะครับ นานนะครับ แบบนี้แต่ก่อน ตัวนี้เป็นไม้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ นี่เป็นไม้ที่เราเจาะรูมา นี่ก็ใส่ได้นะครับ ขาตะเขียบหักขาอะไร ล็อกไม่ค่อยอยู่ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ใช้ไม้หรือใช้แป๊บท่อ PVC นี่ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม ใส่ได้สบายนะครับ ก็ลองเอาไปทำใช้กันดูนะครับนะ สูตรง่ายๆนะครับ บางทีถ้าได้ไม้มะขามยิ่งดีนะครับ น่าจะแข็งดีนะครับ ไม้มะขามที่มันเป็นลำตรงๆนะครับ เอามาเจาะทำดูนะครับ นี่นะครับ ก็มาชี้แนะสูตรง่ายๆ สำหรับคนที่เย็บผ้าใช้จักรเย็บผ้านะครับ บางคนมีไม้ก็ใช้ไม้ก็ได้นะครับ เอาแป๊บแบบนี้มาก็ได้ แล้วก็ใช้ ถ้าไม่มีสว่านเจาะก็เจาะ ก่อนที่เราจะเจาะเราต้องเอาแป๊บนี้เข้าไปวัดระยะก่อนนะครับ อันนี้คือตัวของผมที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ ที่ผมทำไว้เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นชุด คือนะครับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์จักรเย็บผ้าทุกชนิดนะครับ ส่วนมากนะครับ มันก็ต้องมีไฟมาลงในโครงตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าบางคนเย็บผ้าแล้วคิดว่าตัวเองเหนื่อยนะครับ ก็ไปหานะครับ ไปหาแป๊บมา หรือไปหาไม้ก็ได้นะครับ เป็นไม้เล็กๆนะครับ เราก็มาเจาะรูนะครับ ถ้าเป็นไม้ก็ใช้สว่านเจาะนะครับ เจาะรู แล้วหาน็อตตัวยาวๆสักหน่อยนะครับ น็อตยาวๆเหมือนตัวนี้ ถ้ามันหลวมท่านผู้ชมก็หาเส้นด้ายมาพันมัดไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะเย็บได้เหมือนกัน แต่ท่านผู้ชมต้องวัดนะครับ วัดช่วงนี้นะครับ คือเหล็กที่เราจะถอดออกอะ เหล็กตะเขียบสองอันนะครับ ที่เราจะถอดออกนะครับ แบบว่าเราจะถอดออกใช่ไหม เราก็เอาตัวนี้ไปวัดรูระยะให้มันครับ วัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ มันประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปเจาะ มันจะเจาะ ข้างหนึ่งมันก็จะเจาะไปทางนี้ อีกข้างหนึ่งมันก็จะเจาะไปทางนี้ มันก็พอดีนะครับ ถ้ามีน็อตเก่าๆก็หามาใส่ได้นะครับ น็อตเก่าๆ ถ้า แต่ถ้ามีไม้ก็ใช้ไม้ที่มันแบบว่าหนาๆสักหน่อยนะครับ ก็ใหญ่ประมาณสักเท่าแป๊บนี่ก็ได้แล้วนะครับ ใช้ได้นานแล้วก็ทำระยะนะครับ ห่างจากรูตรงนี้ก็ ให้มันสูงประมาณเท่ากับตรงนี้ หรือเกินขึ้นมานิดหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าสูงมากมันจะมาชนตัวนี้นะครับ แล้วรูตรงนี้ถ้าเราทำยาวมากมันก็จะไปค้ำพื้นนะครับ เวลาเราเหยียบนะครับ แต่สักนิ้วหนึ่งนี่ก็พอได้นะครับ ตามที่ ผมเคยทำมานะครับ นี่แหละครับ สูตรง่ายๆนะครับ เวลาไฟมันวิ่ง คือไฟของมอเตอร์นี่ ทุกตัวนะครับ มอเตอร์ทุกตัวจะมีไฟอยู่ในตัวนะครับ มันบางทีมันอาจจะวิ่งลงมาแล้วมาเข้าตรงนี้มาเข้าตรงนี้แล้วก็มา เข้าที่เท้าเรา จากบางตัวมันถึงมียางรองอยู่ตรงนี้นะครับ แต่พอมียางรองอยู่ตรงนี้ ถ้าบางคนมาสัมผัสตรงนี้ นะครับ ไม่เอาผ้าไม่เอาอะไรพันไว้ มันขึ้นสนิม มันก็ช็อตมันก็ตอดผิวเราได้อีกเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะตืดตืดเวลาชน อันนี้คือสูตรง่ายๆนะแป๊บนี่ถ้าหาได้ก็อาจจะไม่ต้องเสียตังค์แต่น็อตนี่ถ้าไม่มีก็ต้องไปซื้อที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ซื้อน็อตประมาณสักยาว2 นิ้วนะครับน็อต2 นิ้ว แล้วก็เอาตัวเมียด้วยอย่างละตัวนะครับ ถ้ามันไหลเวลาเราเหยียบเราก็ใช้เชือกมานี่นะครับ ใช้เชือกมาพันพันอย่างนี้ อันนี้ก็แบบไม่ง่ายนะครับ วันนี้ สำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็ลองเอาไปทำใช้นะครับ โอเคนะครับ